สวัสดีค่ะ วันนี้ หนูจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับความหนาแน่นของน้ำนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ใส่เกลือลงไป1ช้อนก่อนค่ะ เราจะใส่เกลือลงไป5ช้อนด้วยกันนะคะ แต่ละช้อน ที่ใส่เกลือลงไปจะต้องมีปริมาณเท่ากันนะคะ คนจนเกลือละลายแล้วใส่ไข่ลงไปค่ะ เกลือละลายแล้วนะคะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่ลอยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เปรียบเทียบกับน้ำปกติก่อนนะคะ ถ้าใส่ลงไปในน้ำปกตินะคะ ไข่จะจมลงสู่ก้นเลยค่ะ ที่เห็นไข่เปียกเพราะว่าทดลองมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไปใส่ช้อนที่2เลยค่ะ นี่ค่ะ ลองใส่ตอนที่ยังไม่ละลายสิ วู้ ลอยสูงค่ะ ช้อนที่2ลอยขึ้นมาถึงตรงนี้เลยค่ะ อ๋อ น้องเปียกแก ต่อไปช้อนที่3นะคะ นี่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ผลปรากฏว่าไข่ลอยขึ้นสูงกว่าเดิมค่ะ จากเมื่อกี้ ตรง หัวของไข่จะลอยขึ้นมาเพียงนิดเดียว พอใส่เกลือช้อนที่3ลงไป ตรงหัวของไข่จะโผล่ขึ้นมาสูงกว่าเดิม และ เปลือกไข่เริ่มลอก เพราะเกลือกัดค่ะ ต่อไปช้อนที่4นะคะ เกลือหมด ไม่เป็นไรเติมได้ กลัวไข่แตก อ้าว น้ำเกลือมีควันขึ้นด้วยค่ะ เมื่อกี้ แป๊บนึงนะคะ ขอเอาไข่ออกก่อน เกลือละลายแล้วค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลย ลอย ปากตรงปากไข่ลอยขึ้นสูงกว่าเดิมค่ะ ยิ่งใส่เกลือไข่ยิ่งลอยตัวขึ้นสูง เติมเกลือแป๊บ นี่ค่ะ ช้อนที่5นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ขอเอาไข่ออกก่อนนะคะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่ลอยขึ้นสูงมากเลยค่ะ ผลสรุปของการทดลองก็คือ จากเดิมที่น้ำมีความหนาแน่นน้อยกว่าไข่ เมื่อใส่เกลือลงไป น้ำจะมีความหนาแน่นมากกว่าไข่ค่ะ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ